อืม เอาเลยพี่เข้าไปแล้วนี่พี่หัวนี่พี่คนนี้พี่คนนี้โอเค
สวัสดีครับแม่ชีครับ
ค่ะ
อยากรู้ว่าอดีตชาติผมเป็นอะไรครับ
เป็นคนนี่แหละโยม โยมเคยบวชไหม
เคยครับ
บวชนานไหม
พรรษาหนึ่งครับเก้าเดือนนะครับ
เก้าเดือน นั่งตรงนี้มา นั่งตรงนี้ บวชเก้าเดือนแล้วคะ
ครับผม
โยมมีกรรมตอนที่โยมบวชอะเนาะ
ครับก็คิดคิดอยู่เหมือนกันครับ
ติด ติดอาบัติออกมา
ครับ
โยมต้องไปวัดที่โยมเคยบวชอะ
ครับ
ไปอธิษฐานถ้าโยมมีกรรมอะไรกับพระเหลือง มีกรรมอะไรกับ ปัจจัยสี่ที่โยม บวชอยู่เนี่ย วันนี้โยมมาขออโหสิกรรมไปที่หน้าโบสถ์เลยตรงเสมานะคะ
เสพครับ
ไปกราบกราบตรงหน้าเสมาเสร็จแล้วก็เข้าไปสมาทานศีลห้า ขออโหสิกรรมเสร็จเข้าไปในสมาทานศีลห้าในโบสถ์แล้วออกมาขอใช้ชีวิตถ้าส่วนใดที่เป็นคุณงามความดีจากการปฏิบัติ จากการบวชขอใช้ความดีนั้นใช้ชีวิตปัจจุบันนี้ไม่งั้นนะ อาบัตินี่มันติดตัวนะ
ครับ
มันไม่มีแรง <laughs> พอเวลามีงานไม่สบาย เวลาหายไม่มีงาน
ครับ
เป็นงั้นไหม
เป็นครับ
นี่ค่ะติดหนี้เป็นเป็นหนี้สงฆ์ออกมาถามว่าหนี้สงฆ์เยอะไหมไม่เยอะค่ะถ้าเขาปลงอาบัติตอนที่อยู่ในพระเหลืองกรรมมันก็หมด แต่ไม่ได้ปลงที่เขาคิดขี้เกียจปลงอาบัติ
ปงครับแต่
ไม่ได้ปลง ไม่ได้ปลงโยมสับอยู่นั่นแหละสับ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 โยมโยม เวลาปลงอาบัติโยมต้องใช้หนังสือใช่ไหมคะ
ครับผม
กล่าวคำปลงอาบัติดิ
โอ้ยจำไม่ได้ครับ
โยมจำไม่ได้แล้วโยมก็เบื่อกับกับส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 ับ มันมีศัพท์ที่เขา ใช้ไว้ไว้ปลงอาบัติอะค่ะเป็นภาษาบาลี สัพพาโลอะไรนะศัพท์อะไรนี่แหละ สัพพตา
สัปปตาปริสัปปตาปริโยเลย
โยมมานี่ โยมมานี่มานี่มานี่ มา มาช่วยกันมาช่วยกัน เขาสับบ่อย มันมีศัพท์ที่เขา ใช้ไว้ไว้ปลงอาบัติอะค่ะเป็นภาษาบาลี สัพพาโลอะไรนะศัพท์อะไรนี่แหละ สัพพตา
สัปปตาปริสัปปตาปริโยเลย
โยมมานี่ โยมมานี่มานี่มานี่ มา มาช่วยกันมาช่วยกัน เขาสับบ่อย แต่แต่เขาสับไม่จบอะ แล้วคนที่ก้มเนี่ยสองคนเหมือนกันติดอาบัติมาสับพร้อมกัน
อ๋อ
เอามาออกมา ใครอาวุโสก่อน นี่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 บวชพศอะไร เออพศอะไร ปีสามแปดนี่บวชพศอะไร
ปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว คนนี้เหนือฝ่าอ้าวปลงอาบัติกับคนนี้ สัพพาตา สัพ
สัพพตาอปติโยอโรเจมิ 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 สัพพาคลุ คะละหุกา อโรเจมิ สัพพาคลุละหุกาอปติโยอโรเจมิ สัพพาคลุละหุกาอปติโยอโรเจมิ
ครั้งแรกไม่เหมือน เอาใหม่
สัพพตาอปติโยอโรเจมิ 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 สัพพาคาลุละหุกาอปติโยอโรเจมิ สัพพาคาลุละหุกาอปติโยอโรเจมิ สัพพาคาลุละหุกาอปติโยอโรเจมิ
เดี๋ยวก่อนที่ช้าๆ ให้เขาขึ้นก่อนแล้วเอาไมค์ลง ส่งไมค์
สัพพตาปฏิโยโลเจมิ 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 สัพพาคลุหุกาปฏิโยโลเจมิ สัพพาคลุหุกาปฏิโยโลเจมิ สัพพาคลุหุกาปฏิโยโลเจมิ
สาธุ เนี่ยถ้าเป็นพระนุ่งอยู่นุ่งห่มผ้าเหลืองนะ แค่เนี้ยหลุดแล้ว แต่พอออกมาจากนั้น มันไม่หลุด ทำงานมันก็ไม่ก้าวหน้า นี่ก็อุปสรรคเยอะ ต้องไปวัดนะคะ ไปสับเหมือนกัน <laughs> จำไม่ได้ท่อนสั้นๆก็จำไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องใช้หนังสือทุกครั้งใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะหลุดกรรมไง มันเลยยาก แล้วคนที่อยู่เหนือฝ่าพรรษามากฝ่า เขาจะภาษามากฝ่าเขาจะต้องอยู่ อยู่สูงฝ่า คนนี้ก็ต้องก้ม คนที่ขี้เกียจ ขี้เกียจปลงอาบัติ ใช่ไหมโยม พูดไม่สิ
ครับ
พอขี้เกียจปลงอาบัติ มันส่งผลมาว่ามาทำงานมาประกอบอาชีพ หรือว่าจะรักใครผูกพันกับใครนะคะ ล่มสลายหมด เพราะว่าหนี้สงฆ์ ชัดไหมโยม
ชัดครับ
โยมอยากแก้ไขอะไรไหม
ตอนนี้ตอนนี้ตาเป็นอัมพาตครึ่งท่อนนะครับ เกิดเกิดจากอะไรครับ
เฮ้ยเขาต้องเป็นอยู่แล้วไม่ได้เกิดจากเรา
เขาเขามีกรรมอะไรไหมครับ
โห ตาโยมไม่ธรรมดานะ ตาโยมนักเลงเก่าไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ทราบประวัติ
ผมไม่ทราบ โยมช่วยอะไรไม่ได้หรอก เอาเรื่องของโยมก่อน